พลอยเพทายกล่องนี้ก็เป็นพลอยเพทาย ดิบ สีออกน้ำตาลออกสีชา ออกอมแดง นะครับ อม สีชานะครับก็สวยอมน้ำตาลก็สวยนะครับ เป็นพลอยเพทายดิบที่เก็บไว้ครับนานแล้ว เป็นพลอยจากธรรมชาตินะครับ สนใจก็โทรคุยได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมจันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ เป็นผู้ผลิตพลอย จันทร์สีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพทายทับทิม พลอยมรกตเขียวมรกต พลอยสีเหลืองบุษราคัมหรือพลอยสตาร์แล้วก็น้ำเงินไพลินแล้วก็พลอยขาวนะครับ คุยได้นะครับเรื่องพลอยร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรี เป็นตัวแทน ขายปลีกและขายส่งนะครับรับผลิตจำนวนตามที่ท่านต้องการไซส์ขนาดสีตามที่ท่านต้องการนะครับ